ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กันใน แคนห้าศูนย์เก้าหก ซี เอช นะครับเอ่อ แบบ vlog นะครับ vlog นะ vlog อี พี หนึ่งนะครับ เออ อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าประเด็นนะครับ พอดีว่าถามว่าทำไมผมได้ vlog มานะครับ อ่ะก็คือ ผมเนี่ย ได้ของมาใหม่ ได้ของมาใหม่ ก็เลยจะทำ vlog หน่อยนะครับ vlog vlog v vlog หรือเปล่า vlog หรือ vlog เออ น่าจะ vlog นะครับ เออ vlog อ่ะ ผมได้ของมาใหม่ จาก Lazada นะครับ ล้อเล่นล้อเล่น มามามา เดี๋ยวเราจะหยิบแนะนำกันเลยครับ หยิบเยอะแนะนำกันเลย นั่นก็คือ แน่ นี่ครับ มันคือ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เออ ที่ผมหยิบมาแนะนำนะครับ เพราะว่าพอดีว่าชาว Free Fire นะครับ เออ ผมเห็นช่วงนี้เป็นประเด็นกับ เอ ดับเบิลยู หัวแตกนะครับ เออ เอ ดับเบิลยู ยิงหัวแตกใช่ไหม ก็เลย ชี้แนะเรื่อง เอ ดับเบิลยู นะครับ อืม ก็ ก็เลย ไปหา เอ ดับเบิลยู มานะครับ อืม ก็เจอเลย โอเค มันมีแสงไฟนะครับ มัน มันยิงได้ แสงไฟนี้อยู่ได้ห้าร้อยเมตรนะครับ ไม่เกินนะ ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะ แสงไฟนี้อยู่ได้ห้าร้อยเมตรนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้ห้าร้อยเมตร หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ หรือว่ามากหรือต่ำกว่านั้นนะครับ เออ ช่วง ช่วงนี้นะครับ A A เอ ดับเบิลยู นะครับ เอ ดับเบิลยู ในเกม Free Fire เนาะ มันก็ ผมก็เห็นคนเขาใช้เยอะนะครับ มันเห็นคนเขาใช้เยอะนะ ก็เลยจับมาเป็นประเด็น เอ ดับเบิลยู Free Fire นะครับ อ่า จับเป็นประเด็น เอ ดับเบิลยู Free Fire นะครับ แต่ว่า แต่ว่าปืนที่มา ประเด็นเนี่ยมันอยู่มาก่อน ที่ Free Fire จะอัปเดตนะ Free Fire อัปเดตไปคือ คือมีปืนมาซ้อนใหม่ แต่ว่าตอนนี้ เอ ดับเบิลยู ก็กลับมาเป็นประเด็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ่า ราคา ราคา สี่ วี สี่ สมัยก่อนก็คือ สองพันสองร้อย ดอลลาร์นะ อืม แล้วก็บ่ะเดี๋ยวเรามาดูความแรงของมันกันเลย ถามว่ามันต้องชักไหม มันต้องชักนะครับ อ่ะ ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม อืม ตรงนี้แหละ เป็นจุดชักนะครับ ดูนะครับ อืม เป็นประเด็นของ Free Fire นะครับ เออ Free Fire กำลัง Free Fire นะครับกำลัง เป็นประเด็น เอ ดับเบิลยู หัวแตกนะครับ ไม่ว่าจะใส่หมวกสามคุณก็หัวแตกได้นะ หมวกสี่ไม่แตกนะครับ แต่ถ้าใส่หมวกสี่คือ หมวกสี่จะเป็นหน้ากากนะครับ แล้วก็มีตาสีแดงๆนะครับ เออ เป็นเหมือนหน้ากาก แล้วก็หน้ากากดำอะครับ แล้วก็เป็นตาสีแดงๆอะครับ แล้วก็ ปากก็เป็น ปากก็ ปากก็เป็นแบบสีดำไปเลยนะ แล้วก็เกาะสี่ก็ เกาะสี่ก็ทนได้นะ แต่เกาะแต่เกาะสามนี้อาจจะทนไม่ได้นะ เกาะเกาะสี่นี้จะเป็นเกาะแบบสีน้ำเงินนะครับ เออ จะเป็นเกาะสีน้ำเงินนะครับ หาได้ยากมาก แต่ว่าหมวกสี่หายากกว่าครับ หมวกสี่นี้คือ หนึ่งใน ไม่เคยเห็นเจอเลยอ่ะ ไม่ไม่เคยมีคนเจอเลยอ่ะ นะครับ ผมเห็นว่ามันไม่เคยมีใครเจอเลยอ่ะ คือคือผมก็เคยเจออยู่นะ แต่เจอนานๆทีเจอครับ ผมเคยเจอแค่ครั้งเดียว ตั้งแต่ผมเล่น Free Fire มา สองปีกว่า เจอแค่เจอหมวก เจอหมวกสี่แค่ครั้งเดียว ใช่ครับ เจอหมวกสี่แค่ครั้งเดียว มา เรามาถอดหูฟังก่อน เจอหมวกสี่แค่ครั้งเดียวนะในชีวิตเจอ โอเค ปืนนี้มันมีหลายอย่างที่ถอดได้นะ ความจริงอันนี้มันก็ต้องถอด ความจริงอันนี้มันถอดได้นะ ผมเพิ่งประกอบเมื่อแต่ ผมเพิ่งประกอบเมื่อตอนเช้านะที่ผมได้ไอ้ปืนนี้นะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเอาออกได้เหมือนกันนะ เห็นไหม มันเอาออกได้นะ แต่ว่ามันแข็งก็เลย นี่ไงมันมีตะปูด้วยก็เลยเอาออกยาก อันนี้พับเก็บพับได้นะ ก็พับอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ มันก็รูปร่างภายนอกก็เหมือน เอ ดับเบิลยู แท้ๆนะอืม แล้วก็ มันก็เป็นอันนี้ด้วยครับเป็นกล้อง มันกล้องสามารถถอดออกได้นะครับเออกล้องถอดออกได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถอดออกได้ง่ายนะครับ ก็คืออันนี้ง่ายกว่านะ ก็คือเห็นไหม ตรงนี้นะครับ มันคือ magazine เออ magazine ผมยังไม่ได้ใส่ลูกนะครับ เออ แต่ว่าเราจะไม่ยิงแบบใส่ลูกก่อนนะครับ แต่เราจะมาให้ดูลูกครับ ลูกมัน ความจริงมันลูกมันสามารถใส่ตรงนี้ได้นะเออ แล้วแล้วพอเราจะใช้ลูกมันเราก็ ดันตรงนี้ลงครับ เออ อันนี้ผมไม่ได้เป็นของปืนจริงนะ อันนี้เป็นปืนของเล่นนะ เป็นปืนอัดอัดลมนะเออ ปืนอัดลมของเล่นนะ ไว้เล่นเล่นกัน แล้วก็มันก็เดี๋ยวผมแนะนำให้ลูกดูนะอ่ะ ลูกก็จะเป็น คล้ายๆสีเหลืองแบบนี้นะ สีเหลืองนะ ลูกมันก็จะเป็นแบบสีเหลืองนะ เออผมลองทดลองยิงแบบใส่ลูกแล้วนะเออลองทดลองยิงแบบใส่ลูกแล้ว ผมไม่อยากเอามาให้ดูใน YouTube นะเพราะว่ามัน มันแรงมันแรงมันแรงมาก อืมจริงครับ ผมลองทดลองดูแล้ว แรงมาก ไปไกลเลย ลองทดลองดูหน้าหน้าบ้านนะเออ มันไปไกลเลย อ่ะ ผมแนะนำไปยังผมจำไม่ได้นะแต่ไอเรื่องเลเซอร์ความไกลของเลเซอร์ ไอเรื่องความไกลของเลเซอร์เนี่ย อ่ะ ท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในสงครามแล้วเฮ้ยสงครามสงคราม Free Fire เฮ้ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ชักปืน เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ขอชักปืนก่อนเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงคนคนยิง มันก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะเออส่วนเลเซอร์นี้นะครับไว้สามารถเจาะประเด็นได้เนาะ ว่า เราจะยิงไปที่จุดไหน กี่กี่เมตร ไกลไหม ลูกไปถึงไหม และผมสามารถยืนยันลูกได้ว่าลูกนะครับมีความเล็กมากก็เลยทำให้หาได้ยากนะครับ เออ ผมยิงไปนี่หาไม่เจอเลยครับเออยิงไปนี่ที่นั้นก็หาไม่เจอเลยครับไม่ไม่มีการหาเจอเลยนะ ไม่มีไม่หาไม่เจอครับเออผมยิงไปผมยิงไปไกลเกินนะครับแล้วลูกมันเล็กด้วย ตอนที่ผมยิงใกล้ๆยังหาไม่เจอครับเออจริง อันนี้ตอนแรกนะผมคิดว่าไอไอเจ้าอันเนี้ยเฮ้ยมันเป็นตัวชาร์จแบตอะแต่ผมแต่พอผมเอาอันนี้หันมาดูเฮ้ย ทำไมมันมีรูแบบนี้แล้วลองเสียบอันนี้เข้าไปดูมันเป็นแมกกาซีนครับ เออลองยิงดูก็มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะ ถ้าถ้ายิงแบบทั่วไปนะแต่ถ้ายิงแบบใส่ลูกนะครับอันนี้แรง แรงมาก ผมจะขอไม่ เอากล้อง เพราะว่ามันแรงครับ เออเพราะว่ามันก็ มันก็แรงใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วถ้าผู้ชม ถ้าผู้ชมไม่ได้เห็นสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็น แสงนะครับ แสง เลเซอร์ มันเป็นแสงเลเซอร์แบบสายรุ้งนะ เออ โอเคครับ ท่านผู้ชมคงเข้าใจกับสิ่งนี้กันแล้วนะครับ งั้นได้เวลาอันควรแล้วสำหรับวันนี้ เออ เดี๋ยวก่อน ผมขออีกเรื่องหนึ่ง แมกกาซีนถอดยังไงนะครับ แมกกาซีนถอดยังไงเนาะ เห็นท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงนี้ไหม เออ เห็นไหม ดันไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงออกมา โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย ไว้เจอกันใน Minecraft ครั้งหน้านะครับ อ่า บาย